เปิดภาพพระฉาวเพชรบูรณ์และทีมงานลัทธิถวายตัวแบบสลิงวุงลิงกุ้งแม้แต่ตำรวจยังเคยมาร่วมพิธีเออจะได้รู้แล้วว่าคนนี้หน้าตามันเป็นยังไงจากกรณีที่ผู้เสียหายนะคะร้องเรียนกับเพจสายไหมต้องรอดหลังกล่าวหาว่าได้ถูกพระอาจารย์โอพุทโธรักษาคณาจารย์ดังเมืองเพชรบูรณ์นะคะที่ตอนนี้ได้ลาสิกขาแล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาออกอุบายว่าจะพาไปทำพิธีกรรมด้วยการให้ลูกศิษย์เนี่ยซึ่งเป็นผู้เสียหายนะคะถวายตัวด้วยการเล็กยุทธอ้างเพื่อเป็นการต่ออายุขัยให้กับพระแถมพฤติกรรมเนี่ยเสื่อมหนักถึงขั้นสลิงวุงลิงกุ้งระหว่างพระและคู่สามีภรรยาซึ่งถูกหลอกมาทำพิธีประหลาดนี้อีกด้วยจากในรายการโหนกระแสวันนี้นะคะนาย เอ และก็นางสาวบีสองสามีภรรยาที่ตกเป็นเหยื่อได้ออกมาเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดอีกครั้งเริ่มจากทั้งคู่เนี่ยรู้จักพระรูปดังกล่าวมาแล้วประมาณสิบปีได้ยินชื่อเสียงด้านการเป็นพระเกจิดังเคยลงนิตยสารแล้วก็ให้สัมภาษณ์ตามสื่อมีลักษณะการสอนธรรมที่ทันสมัยตอนนั้นพระทักแต่ละอย่างเนี่ยน่าเชื่อถือไปหมดเลยทำให้ย้อนนึกถึงชีวิตที่ผ่านมาแต่เหตุการณ์มาหนักข้อแล้วก็